五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 恨铁不成钢 เกลียดเหล็กแต่ตัวเองก็ไม่ใช่เหล็ก กล้า 恨铁不成钢 เกลียดเหล็กแต่ตัวเองก็ไม่ใช่เหล็ก กล้า 形容对所期望的人不争气、不上进、感到不满，急切希望他变好 อุปมา เขาอยากให้คนที่คาดหวังไว้เก่ง แต่ตนเองนั้นไม่กระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเอง 形容对所期望的人不争气、不上进、感到不满，急切希望他变好 อุปมา เขาอยากให้คนที่คาดหวังไว้เก่ง แต่ตนเองนั้นไม่กระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเอง เมื่อไม่นานมานี้ ญาติห่างๆ ไปสหรัฐอเมริกา หลังจากกลับมาเขาเล่าให้ฉันฟัง เกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ และพูดว่าความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการไปสหรัฐอเมริกา ครั้งนี้คือภาษาอังกฤษ สำคัญมากเกินไป ไม่เก่งอังกฤษ จึงเป็นเรื่องยากที่จะขอเส้นทางและสั่งอาหาร คราวนี้ฉันกลับมาต้องให้ลูกชายเรียนภาษาอังกฤษให้ดี เฮิ่นเถี่ยปู้เฉิงกัง อยากให้ลูกเก่งอังกฤษ แต่ตัวเองไม่เรียนภาษาอังกฤษเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ